สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับส้มนิสารัตน์อมรักษ์
ฝ้ายอัศดาพรเขียวอ่อนค่ะ
ในรายการ The Cluster เจาะความคิดสังคมธุรกิจไทยค่ะ
The Cluster
คุณผู้ชมคะในยุคปัจจุบันนี้นะคะ คนก็หันมาใส่ใจดูแลตัวเองกันมากขึ้น ไม่ใช่เฉพาะเพียงแค่ในเรื่องของรูปร่างหน้าตาหรือว่าผิวพรรณเท่านั้นนะคะ แต่ว่าเรื่องของเส้นผมด้วย ซึ่งก็มีความสำคัญค่ะ เพราะว่าถ้าเรามีเส้นผมที่มีสุขภาพที่ดีแล้วนะคะ เราก็จะมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นค่ะ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมคะหลายท่านเลยนะคะที่บอกว่าตนเองนั้นเป็นผู้หญิงแล้วก็มีปัญหาทางด้านเส้นผมไม่ใช่แค่รูปร่างหน้าตานะคะแต่ถ้าหากใครเนี้ยผมฟูผมแห้งแตกปลายที่สำคัญคือปัญหาผมบางผมร่วงพบบ่อยเลยทีเดียวสำหรับคนที่ทำผมบ่อยๆนะพี่ส้ม
ใช่ค่ะ
ตรงนี้ค่ะวันนี้เองได้ข่าวว่าแขกรับเชิญของเราจะมาตอบโจทย์ด้วย
ใช่ค่ะ วันนี้แขกรับเชิญของเรานั้นนะคะ ก็เป็นผู้ที่มีใจรักนะคะ ในเรื่องของการดูแลสุขภาพเส้นผมให้สวยงาม แล้วก็มีใจรักในเรื่องของธุรกิจที่ตัวเองทำด้วยนะคะ แล้วก็ได้มีการคิดค้นพัฒนาผลิตภัณฑ์ของตัวเองให้ดีขึ้นเรื่อยๆเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะถ้าอย่างนั้นช่วงนี้พักกันก่อนนะคะช่วงหน้าจะมาพูดคุยกับแขกรับเชิญเกี่ยวกับความสวยงามทางด้านเส้นผมอดใจรอสักครู่ค่ะ
ช่วงหน้าค่ะ ช่วงเจาะลึก The Cluster ในวันนี้นะคะ เรายังคงคุยกันในเรื่องของความสวยความงามกันอีกครั้งค่ะ แต่ว่าเป็นความสวยความงามในเรื่องของเส้นผมนะคะ และแขกรับเชิญของเราในวันนี้ก็มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการดูแลสุขภาพเส้นผมเป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ วันนี้ทางรายการต้องขอต้อนรับ ดร.ผ่องพรรณ ไพพรรณรัตน์ ประธานกรรมการผู้จัดการบริษัทไพพรรณรัตน์มาร์เก็ตติ้งจำกัดค่ะ สวัสดีค่ะ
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 ดร.คะก่อนที่ดร.จะมาทำธุรกิจเกี่ยวกับ สุขภาพของเส้นผมทราบมาก่อนว่าเป็นนักธุรกิจมาก่อนด้วยทำธุรกิจประเภทไหนมาคะ
ค่ะ ก็ทำมาหลายอย่างนะคะ
ค่ะ
งานหลักๆที่ชอบ เอาเป็นงานที่ชอบดีกว่านะคะ งานที่ชอบก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับจิวเวลรี่
ค่ะ
จิวเวลรี่
แล้วก็เป็นงาน
ความสวยความงามเหมือนกันนะ
กับสวยความงาม
ค่ะ
แล้วก็มาต่อด้วยสถานเสริมความงาม
สถานเสริมความงาม
อันนี้จะทำครบวงจรเลยค่ะ
จริงๆก็อยู่
ก็
ก็คือดูแลรูปร่างผิวพรรณ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็เสริมสวย
ค่ะแล้วก็ทราบมาว่าตอนนี้นอกจากบทบาทของนักธุรกิจยังมีอีกบทบาทหนึ่งดำรงตำแหน่งอะไรอยู่คะ
ตอนนี้เป็นผู้พิพากษาสมทบศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ค่ะ
ก็เป็นง
ผู้พิพากษา
เก่ง
านสังคม
สวยมากจริงๆ <laughs> สวยด้วย
มากๆเลย ค่ะเรียกได้ว่า
งานช่วยเหลือ
ใจบุญด้วยนะ
ค่ะเรียกได้ว่าเป็นผู้หญิงเก่งเลยทีเดียวนะคะจริงๆแล้วนี่ก็ได้มีการทำธุรกิจในเรื่องของความสวยความงามในเรื่องของจิวเวลรี่มาก่อน
ค่ะ
แล้วก็ยังทำในเรื่องของด้านกฎหมายด้วย แต่ว่า
ค่ะ
ค่ะ
เพราะอะไรคะดร.ถึงได้ผันตัวเองมาทำธุรกิจในเรื่องของเส้นผมคะ
ค่ะ ก็เดิมที่แจ้งให้ทราบเมื่อสักครู่ว่าเราเปิดสถานเสริมความงามเนี่ยพอเปิดสถานเสริมความงามครบวงจรเราจะเห็นได้ว่าผลิตภัณฑ์ที่ลูกค้านิยมใช้เนี่ยเป็นอะไร
ค่ะ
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 และอะไรที่ขายง่าย
อื
ในตอนนั้น
อืม
ม
นะคะเราดูว่าผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเส้นผมเนี่ย ไม่ต้องแนะนำเยอะลูกค้าจะเกิดความมั่นใจได้มากกว่าแต่ถ้าเป็นผิวพรรณผิวหน้าเนี่ยลูกค้าจะกลัวแพ้บ้างอะไรบ้างก็จะตัดสินใจยากขึ้นมานิดนึง
อืม
ค่ะ
นะคะ
คือตอนนั้นที่เปิดสถานเสริมความงามสถานเสริมความงามของด็อกเตอร์มีทรีทเมนต์เกี่ยวกับผมอยู่แล้วหรือเปล่าคะ
เราก็ ค่ะมีค่ะ
หรือว่า อ๋อมีด้วย
แต่ตอนนั้นเป็นนำเข้
อืม
เป็นนำเข้า
อ๋อค่ะ
าทั้งหมดมันนำเข้าเนี่ยราคาค่อนข้างจะสูง
ค่ะ
พอราคาสูงเนี่ย อาจจะคุณภาพอาจจะ ไม่รู้ราคาจะสูงไปนิดนึงนะคะ
ค่ะ
อืม
ทีนี้ลูกค้ามักจะแซวบอกว่าถูกนิดนึงแล้วก็ดีๆเลยเนี่ยมีไหม
<laughs> ถูกและดี
<laughs> ถูกและดี
<laughs> ถ้าถูกและดี
<laughs> ด็อกเตอร์จัดให้
นะคะ จัดให้
ค่ะ
ก็เลยทำเป็นผลิตภัณฑ์ของตัวเองเลย
เลยต้องคิดนะตรงนี้ค่ะใช่ค่ะ
ทีนี้กลุ่มเป้าหมายของ Go Hair เนี่ยเป็นใครคะ
กลุ่มเป้าหมายเนี่ยเริ่มต้นเลยจากร้านเสริมสวยเลยค่ะ
ค่ะ
เราจะวิ่งเข้าสู่ร้านเสริมสวย ก็จะมีการแจกสินค้าทดลองใช้นะคะแล้วก็เข้าร้านขายอุปกรณ์เสริมสวยเพื่อจะให้ร้านเสริมสวยเนี่ยเข้าไปจับไปซื้อที่ร้านอุปกรณ์เสริมสวยมา
อืม ค่ะ
แล้วก็ใช้กับลูกค้า
ใช้ กับลูกค้า
อืม
แสดงว่าลูกค้าหลักจะเป็นร้านเสริมสวย
เป็นร้านเสริมสวยแล้วก็กลุ่ม
แล้ว อย่างฝ้ายสนใจซื้อเนี่ย
ค่ะ
ก็คือสามารถใช้ได้หรือว่าเราต้องติดต่อผ่านร้านเสริมสวยเท่านั้นคะ
ณปัจจุบันเนี่ยเราจำหน่ายผ่านร้านตัวแทนจำหน่ายคือร้านอุปกรณ์เสริมสวย
ค่ะ
ค่ะ
ร้านจำหน่ายอุปกรณ์เสริมสวยทั่วประเทศ
อ
ก็จะมีของเราหมด
ืม
ร้านเสริมสวยก็จะเป็น เหมือนกันเป็นการสร้างการรับรู้ให้กับลูกค้าผู้บริโภคทั่วไป
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะน่าสนใจมากๆเลยแสดงว่าจริงๆแล้วก็ต้องมีผลิตภัณฑ์มากมายเลยทีเดียวสิคะ
ค่ะ
มีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างคะ
ตอนนี้เราแบ่งผลิตภัณฑ์ออกไปเป็น4กลุ่มนะคะ
ค่ะ
ก็กลุ่มแรกจะเป็นกลุ่มผมเส้นใหญ่กลุ่ม
ค่ะ
ผมเส้นใหญ่เนี่ยเราจะเน้นเรื่องของผมเสียผมแห้งแตกปลาย
อืม
นะคะ
อืม
ค่ะ
แล้วก็กลุ่มผมเส้นเล็กก็สำหรับ
ค่ะ
ค่ะ
ผมที่เบาชี้ฟูไม่มีน้ำหนักจะทรงยากอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
ค่ะ
นะคะส่วนกลุ่มที่3จะเป็นกลุ่มปัญหาผมร่วง
อื
มีปัญหาเรื่องผมร่วงแล้วก็ต้องการเรื่องผมยาว
ม ค่ะ
ค่ะ
นะคะจะเป็นกลุ่มที่3กลุ่มที่4จะเป็นกลุ่มเรื่องเซรั่มบำรุงผม
เซรั่มบำรุงผม
อืม
ค่ะ
ทีนี้จุดเด่นของผลิตภัณฑ์เราอะค่ะแตกต่างจากแบรนด์อื่นยังไงคะ
โอ้โหอันนี้ต้องโกแฮนี่นะเป็นที่ที่พูดกันถึงมากๆคือเรื่องของคุณภาพ
ค่ะ
ค่ะ
นะคุณภาพนี้ลูกค้าจะ ให้ความแบบ อะไรชื่นชมมากอะค่ะเพราะว่าคุณภาพเราเหนือราคา
อ
อืม
เพราะราคาเราค่อนข้างจะเป็นแมสนะคะค่อนข้างจะถูกนิดหนึ่ง
ืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะคะคุณภาพก็มันอยู่ข้างบนนะราคาอยู่ข้างล่างลูกค้าก็แซวว่าโอ้คุณภาพนี่เยอะมากเลยแล้วก็เต็มด้วยคุณด้วยของปริมาณ
นี่ไงตอบโจทย์
ค่ะตรงตามกับที่ลูกค้าขอ
ของถูกและดีตอบ
ดีถูกและ
ใช่ค่ะ
โจทย์มาก
ดี
ทีนี้เนี่ยอยากจะถามถึงเรื่องผลิตภัณฑ์อีกสักนิดหนึ่งว่าตอนนี้ตัวไหนเป็นตัวที่กำลังได้รับความนิยมมากเลยคะของ
จ้ะ
Go Hair ค่ะ
best seller ของ Go Hair เลย
เป็นตัวที่ออกตลาดตั้งแต่ต้นก็คือซิลกี้สาหร่ายทะเล
ซิลกี้
อืม
ค่ะซิลกี้ตัวสีเขียว
สาหร่ายทะเลตัวนี้บำรุงอะไรคะ
ค่ะ
ตัวนี้จะบำรุง เป็นอาหารผมนะคะบำรุงให้ทำผมแห้งเสียแตกปลายได้กลับมาคืนสภาพได้ดีมากได้เร็วมากเลยค่ะ คือสโลแกนเราคือเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้
ค่ะ
อืมแปลว่าต่อไปนี่ไม่ต้องตัดปลายผมแล้วใช่ไหมคะไม่ต้องตัดผมทิ้งแล้ว
ครั้งแรกเลย ไม่ต้องแล้วค่ะไม่ต้อง ตอบโจทย์ได้หมดเลย
ค่ะ
ตัวซิลกี้สาหร่ายทะเลแล้วก็ครีมน้ำนมสูตรพิเศษ
อืมค่ะ
2 ตัวนี้ถ้าผมแห้งเสียแตกปลายนี่ใช้แล้วเห็นผลทันที
ค่ะ
ค่ะเมื่อสักครู่ดรได้บอกเอาไว้ว่าจริงๆเนี่ยมักจะวางที่ร้านเสริมสวย
ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ในเรื่องของช่องทางการจัดจำหน่ายเนี่ยแสดงว่ามีวางที่ร้านเสริมสวยอย่างเดียวหรือว่ามีช่องทางอื่นด้วยคะ
ค่ะ มีร้านจำหน่ายอุปกรณ์เสริมสวยค่ะอุปกรณ์เสริมสวยร้านเครื่องสำอาง
ค่ะ
ห้างสรรพสินค้าเราพบ
ห้างสรรพสินค้ามีเดอะมอลล์มีโตคิวมีวิลล่ามาร์เก็ต
อืมก็มีหลาย
นะคะก็มี
อ่า
ที่เลยค่ะ
หลายที่ค่ะมีหลายที่ก็ห้างภูธร
ค่ะ ฉะนั้นคุณผู้ชมใครที่เป็นแฟนโกแฮร์อยู่แล้วนะคะไม่ได้ต้องเดินเข้าร้านเสริมสวยอย่างเดียวนะสวยเองที่บ้านได้เดินเข้าห้างสรรพสิ่นค้าก็สามารถช้อปปิ้งได้
ใช อืมพูดถึงอีกนิดนึงค่ะดีกว่าค่ะดรค่ะในเรื่องของกลยุทธ์ทางด้านการตลาด
ค่ะ
ตรงนี้แอบบอกนิดนึงได้ไหมคะว่ามีกลยุทธ์อะไรบ้าง
ถ้าเอาตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยนะคะเริ่มต้นเราใช้ตลาดแบบ
ค่ะ
เขาเรียกว่าการตลาดป่าล้อมเมือง
ป่าล้อมเมือง
ป่าล้อมเมืองความหมายของป่าล้อมเมืองคือเราจะวิ่งเข้าหาลูกค้าต่างจังหวัดก่อน
อืม อืม
นะคะเพราะเรารู้สึก
แล้วก็ตีโอบล้อมเข้ามาทั้งเมือง
ใช่ค่ะรู้สึกว่าตลาดต่างจังหวัดเนี่ยเขาจะเปิดกว้างกว่า
ค่ะ
ค่ะ
เวลาคุยรู้สึกคุยง่ายนะคะ
อืม
ค่ะ
ในการให้การต้อนรับดีเรา
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยจะเปิดตลาดต่างจังหวัดเสร็จแล้วถึงจะตีเข้ามาในเมือง
อืม ค่ะ
ค่ะ
และจริงๆลูกค้าที่ให้ความสนใจกับผลิตภัณฑ์ของ Go Hair เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าต่างจังหวัดหรือว่าในกรุงเทพคะ
ถ้าณปัจจุบันนี้กรุงเทพเป็นตัวเลขที่ดีเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะจริงๆก็ทั่วประเทศนะคะตัวเลขดีหมด
ค่ะ
ค่ะ
เพราะตอนนี้ลูกค้าก็รู้จักค่อนข้างจะเยอะแล้ว
อืม
แล้วการทำ
อืม
PR ของแบรนด์ Go Hair เนี่ยเป็นยังไงคะ
ค่ะเรามีทั้งสื่อทีวีนะสื่อนิตยสารสื่อวิทยุและรวมทั้งตอนนี้ก็จะรู้สึกจะเห็นตามรถเมล์ต่างๆคือติดที่รถเมล์เลย
ค่ะ
เคยขับตามอยู่ค่ะ
<laughs> เห็นอยู่
Go Hair อยู่ด้านหน้าเลย
เรียกได้ว่ามีทุกที่แล้วก็ครอบคลุมทั่วทั้งประเทศเลยทีเดียวสำหรับ
ค่ะ
ค่ะ
Go Hair เป็นที่นิยมแล้วก็เป็นที่รู้จักแล้ว
ค่ะ
มากมายเลยทีเดียว
และนี่ก็คือเส้นทางการทำธุรกิจนะคะของดร.กับผลิตภัณฑ์ Go Hair แต่ในช่วงหน้าค่ะเราอยากจะมารู้ว่าดร.มีแนวคิดยังไงและก็อนาคตของ Go Hair จะ Go Inter หรือเปล่านั้นอดใจรอสักครู่ค่ะ
ในช่วงหน้าค่ะ กลับมาคุยกับดร.ผ่องพรรณ ไพพรรณรัตน์กันต่อนะคะกับผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพเส้นผม Go Hair ค่ะซึ่งเมื่อเบรกที่แล้วนะคะเราก็คุยกันไปหลากหลายเรื่องราวในเรื่องของกลยุทธ์ทางด้านการตลาดในประเทศไทยทีนี้เรามาพูดถึงในเรื่องของกลยุทธ์การตลาดในต่างประเทศกันบ้างดีกว่าค่ะต้องหันมาถามดร.แล้วล่ะค่ะว่า Go Hair นั้นมีการวางแผนที่จะไปสู่ประชาคมอาเซียนหรือว่า AEC อย่างไรบ้างคะ
ค่ะ ในตลาด EC เนี่ยจริงๆเราได้เปิดตลาดมาได้ 4-5 ปีแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
นะคะโดยผ่านตัวแทนจำหน่าย ลูกค้าที่อยู่ชายแดนแต่ละจังหวัดจะเป็นผู้นำเข้า
ค่ะ ค่ะ
อืมค่ะ
ไปประเทศเพื่อนบ้านตอนนี้ลาวเขมรพม่า กัมพูชานี่เขาจะรู้จักสินค้าเราดีอยู่แล้วนะคะจะเป็นบางตัวเป็นตัว
อืม ค่ะ
ซิลกี้สาหร่ายทะเลเนี่ยจะเป็นที่รู้จักกันมากนะ
อืม
ค่ะ
คะและตอนนี้2 ปีหลังเนี่ยเราได้ออกบูธที่ประเทศเพื่อนบ้านค่อนข้างจะมากออกแทบทุกเดือนนะคะ
อืม ค่ะ
แทบทุกเดือนก็
อืม
ค่ะ
ร่วมกับกระทรวงต่างประเทศ
ค่ะ
อืม
นะ
ทีนี้กลยุทธ์การตลาดในประเทศไทยกับต่างประเทศเนี่ยแตกต่างหรือว่าเหมือนกันยังไงบ้างคะ
ถ้าเป็นเรื่องผมเนี่ยดิฉันว่า culture ของประเทศ เพื่อนบ้านกับประเทศไทยเนี่ยใกล้เคียงกัน
ค่ะ
อืม
จะแตกต่างกันตรงเรื่องกลิ่น นิดหนึ่ง
ค่ะ
กลิ่น
นะคะเรื่องกลิ่น
คนจะชอบกลิ่น
นิดหนึ่ง ค่ะอาจจะแตกต่างกันนิดหนึ่งนะคะแต่ถ้าเป็นอย่างสิงคโปร์เนี่ยก็จะชอบกลิ่นอีกตัวนึงของเรานะคะเป็น
ไม่เหมือนกัน ค่ะ
Go Hair in Jungle แต่ถ้าเป็นซิลกี้สาหร่ายเนี่ยเป็นพม่าเขมรลาวพวกนี้โอเค
ชอบ
ค่ะอืม
ชอบ
การตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ
ดีค่ะดีก็
ทุกประเทศที่เราไปเลยไหมคะ
ทุกประเทศเลยค่ะ เพราะเนื่องจากเป็นคุณภาพนะคะดิฉันมั่นใจว่าคุณภาพโกแฮเนี่ยเป็นคุณภาพที่ดี
อืม
ค่ะ
คือแล้วที่สำคัญที่บอกว่าราคาไม่แพง
ค่ะ
อืมค่ะ
ก็เลยได้ค่อนข้างจะไปได้กว้างขอให้ได้ใช้อย่างเดียวลูกค้าถ้าได้ใช้
ขอให้ได้ใช้
ค่ะแล้วจะติดใจเลย
อย่างเดียวค่ะแล้วต้องกลับมาแน่นอน
<laughs> แล้ว สูตรในประเทศไทยเหมาะสำหรับคนไทยทีนี้พอเราไปต่างประเทศเราต้องปรับสูตรให้เข้ากับบ้านเขาไหมคะ
นิดหน่อยค่ะอาจจะเป็นเรื่องกลิ่นที่บอก
แค่
ค่ะ
นะคะเรื่องกลิ่นนิดเดียว
เรื่องกลิ่นแต่ว่าเรื่องด้านอื่น
ไม่เลยค่ะยังเหมือนเดิม
ยังเหมือนเดิมผลิตคุณภาพเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
แล้วแต่ละประเทศเขามีปัญหาต่างกันไหมคะ
อืม
อย่างบ้านเราเนี่ยมลภาวะเยอะหรือว่าผู้หญิงชอบทำผม
ค่ะ
ต่างประเทศเป็นอย่างนี้ไหมคะ
ก็มีบ้างนะคะแต่ว่าที่เรียนได้ทราบว่าถ้าเป็นเรื่องผมเนี่ยฉันมองว่ามันยังใกล้เคียงกันอยู่
ค่ะ
นะคะใกล้เคียงแล้วก็ความนิยมก็ใกล้เคียงกัน
อืมค่ะ
ก็ยังขายได้ดีโดยที่เราไม่ต้องปรับสูตรอาจจะมี
ค่ะ
ค่ะ
กลิ่นอาจจะกลิ่นก็ไม่ได้ปรับนะคะแต่อาจจะขายเป็นบางตัวที่ตัวนี้เมืองไทยนิยมตัวนี้สิงคโปร์อาจจะนิยมตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดี
ค่ะ
ก็เลือกผลิตภัณฑ์แต่ละประเทศ
ก็ทำให้หลากหลาย
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะทีนี้ขออนุญาตถามเรื่องแนวความคิดในการทำธุรกิจของดรบ้างดีกว่า
ค่ะ
ตั้งแต่เริ่มจนถึงทุกวันนี้ประสบความสำเร็จมากเลยทีเดียวมีแนวคิดในการทำงานยังไงคะ
ค่ะ
จริงๆธุรกิจที่จะประสบความสำเร็จเนี่ยดิฉันมองว่ามันขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างนะคะแต่ถ้าเป็นตัวดิฉันเองหัวใจของการบริหารงานเป็นหลัก
ค่ะ
คือการบริหารงานเนี่ยจะต้องเป็นธรรมและก็มีจริยธรรม
อื
ค่ะ
นะคะแล้วปฏิบัติต่อผู้ร่วมธุรกิจ
ม
ด้วยความซื่อตรง
ค่ะ
จริงใจและซื่อสัตย์อันนี้
ค่ะ
ค่ะ
เป็นจุดที่คิดว่า10กว่าปี12ปีนะถึงตอนนี้เป็นจุดที่เราต่อยอดมาได้
ค่ะ
อืมค่ะ
นะคะลูกค้าให้การยอมรับ
ค่ะ
นั่นก็เป็นแนวความคิดในการทำงานในเรื่องของการดำเนินธุรกิจ แต่ว่าในส่วนที่ท่านดรเนี่ยเป็นผู้พิพากษาด้วย
ค่ะ
ตรงนี้นะคะซึ่งเป็นงานที่ในการส่งเสริมสังคม ตรงนี้ดรมีแนวความคิดในการทำงานยังไงบ้างคะ
ค่ะ ถ้าเป็นเรื่องของสังคมเนี่ยงานผู้พิพากษาสมทบเป็นงานที่ใจรักนะคะ เพราะว่าเราจะเห็นว่าเด็กเยาวชนเดี๋ยวนี้จะมีปัญหาเกี่ยวกับครอบครัว
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เด็กที่อยู่มาที่ศาลเราเนี่ยจะเป็นเด็กที่ มีเรื่องคดี
ค่ะ
ถึงจะมาสู่ศาล <coughs> แต่ว่าปัญหาหลักของเด็กก็คือเรื่องของครอบครัว นะครอบครัวแตกแยกนะคะแล้วก็เรื่องของปัญหายาเสพติดอันนี้ก็มา
ค่ะ
ค่ะ
อันดับหนึ่งเหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะ
ทำงานกับเด็กยากไหมคะดร
ก็ เป็นบางคนนะคะบางคนเขาก็พูดแบบเป็น pattern มาเลยอะค่ะก็ <laughs> ทุกครั้งที่เวลาเจอเด็กเนี่ยก็เวลาก็บอกเดี๋ยวเสร็จแล้วเนี่ยหนูจะไปแก้ตัวหนูจะทำยังไงต่อไปกับชีวิตเขาก็จะพูดเป็น
ค่ะ
pattern เลยหนูจะไปเรียนหนังสือหนูจะไปสมัครเรียนกศน.
ค่ะ
นะคะแล้วก็ จะตั้งใจช่วยพ่อแม่ทำงานอะไรเขาจะเป็น pattern พูดเหมือนกันหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
เรามีการตามไหมคะว่าเด็กที่ออกจากคดีพ้นคดีเราไปแล้วเนี่ยเขาดีขึ้นไหมต้องกลับมาหาท่านดรอีกหรือเปล่า
ค่ะก็มีนะคะที่ศาลก็จะทำการประเมินอยู่เหมือนกันแต่ก็ไม่ได้ทั้งหมดนะคะก็มีบางคนที่เป็นเคสที่หนักๆนะบางทีค้ายาเนี่ยนะจำหน่ายพวกนี้จำหน่ายบางทีกลับมา
ค่ะ
2-3 รอบ
อืมค่ะ
ค่ะ
ก็อาจจะเห็นช่องว่างกฎหมายตรงนี้ค่ะว่าเด็กแล้วเยาวชนเนี่ยเรามักจะในเรื่องการแก้ไขฟื้นฟู
ค่ะ
ไม่เน้นการลงโทษ
ค่ะ
ตรงนี้ก็เป็นจุดที่ผู้ใหญ่บางท่านก็เอามาเป็นประโยชน์เอาเด็กเอา
ค่ะ
ค่ะ
เยาวชนมาเป็นประโยชน์ในการค้า
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะและนั่นก็เป็นแนวความคิดในการทำงานนะคะของดร.ในเรื่องของการดำเนินธุรกิจและก็การทำงานเพื่อสังคมด้วยวันนี้ต้องขอบคุณดร.ผ่องพรรณ ไพพรรณรัตน์เป็นอย่างสูงนะคะที่กรุณาให้เกียรติกับทางรายการค่ะขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณค่
ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ะ คุณผู้ชมคะช่วงสุดท้ายยังคงมีสาระดีๆรอคอยคุณผู้ชมอยู่นะคะแต่จะเป็นอะไรนั้นอดใจสักครู่ค่ะ
กลับมาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะแล้วเราก็ยังมีเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยค่ะ
วันนี้นะคะมีข่าวประชาสัมพันธ์ค่ะใครที่สนใจเกี่ยวกับทางด้านพลังงานเรามีงาน Oil and Gas Thailand 2015 งานมหกรรมครั้งที่ 5 ของอุตสาหกรรมน้ำมันก๊าซและปิโตรเลียมเคมีขนาดใหญ่นะเขาบอกว่าใหญ่ระดับเอเชียเลยที่ไบเทคบางนานะคะภายในงานก็จะมีการแสดงงานอุตสาหกรรมเทคโนโลยีเกี่ยวกับน้ำมันก๊าซปิโตรเคมีอุปกรณ์เครื่องใช้เครื่องมือต่างๆในอุตสาหกรรมด้วยคุณผู้ชมท่านไหนที่สนใจนะคะหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.oilgasthai.com ค่ะ
ค่ะมาดูในเรื่องของเกี่ยวกับการเกษตรกันบ้างนะคะบริษัท Impact Exhibition Management จำกัดค่ะร่วมกับบริษัท Comexposium จำกัดจากประเทศฝรั่งเศสนะคะจัดงาน SEMA อาเซียนไทยแลนด์ 2015 ระหว่างวันที่ 17 ถึง 19 กันยายนค่ะณอาคาร 1 และ 2 นะคะศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานีโดยภายในงานนะคะก็จะจัดการแสดงเทคโนโลยีเครื่องจักรกลการเกษตรค่ะอุปกรณ์การเกษตรและก็ปัจจัยการผลิตจากบริษัทชั้นนำทั้งในประเทศและต่างประเทศเลยนะคะและการประชุมสัมมนาเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ของเกษตรกรเพื่อสร้างโอกาสในการขยายเครือข่ายทางธุรกิจสู่ภูมิภาคอาเซียนค่ะผู้ที่สนใจนะคะก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 028335347 หรือที่ www.semaasian.com ค่ะ
อีกหนึ่งงานที่น่าสนใจนะคะเพราะว่าบ้านเรานั้นมีอาคารสูงค่อนข้างเยอะ งานนี้ตอบโจทย์แน่นอนค่ะ กับงานแสดงสินค้าและเทคโนโลยีด้านการบำรุงรักษาอาคาร และการบริหารจัดการทรัพย์สินแห่งเอเชียครั้งที่ 8 ค่ะ งานนี้นะคะจัด 17 ถึง 19 กันยายน เป็นการแสดงสินค้าเทคโนโลยี มีการประชุมสัมมนาระดับชาติด้วยนะคะ ด้านการบำรุงรักษาอาคาร บริหารจัดการทรัพยากรอาคารแห่งเอเชีย รวบรวมผู้ที่เชี่ยวชาญด้านแวดวงอุตสาหกรรม มีทั้งเจ้าของอสังหาริมทรัพย์เอง มีนักพัฒนาผู้เชี่ยวชาญด้านการบำรุงรักษาอาคารด้วย คุณผู้ชมท่านไหนที่สนใจนะคะ ติดต่อสอบถามได้ 02 833 5210 02 833 5210 ค่ะ
และนั่นก็เป็นเรื่องราวดีๆนะคะที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมค่ะ ซึ่งในสัปดาห์หน้าเราจะมีอะไรมาฝากคุณผู้ชมอีกนั้น ติดตามได้นะคะในรายการ The Cluster เจาะความคิดสังคมธุรกิจไทย ทุกวันพฤหัสบดีเวลาบ่ายโมง ทางททบ 5 แห่งนี้นะคะสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะ เราทั้งสองคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ